ใครกำลังเฝ้ารอการติดต่อจากคุณขอไพ่บอกทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อน ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน 7ถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก The Hermit พลังงานของคนราศีกัน The Moon พลังงานของคนราศีมีน คิงถือไม้ พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู สามดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุไฟ คนธาตุลมราศีกันนะคะ ที่ขึ้นมา เป็นคนที่สันโดษนะคะ ชอบอยู่คนเดียว มีโลกส่วนตัวสูง ไม่สุงสิงกับใคร ไม่ค่อยชอบเข้าสังคม เป็นคนที่จริงจังจริงใจกับชีวิตมากๆ จริงจังจริงใจกับทุกๆเรื่องนะคะ ก่อนจะทำอะไรจะต้องมีการวางแผน จะต้องมีการคิดทบทวนก่อนนะคะ อาจจะเป็นคนที่คิดมาก คิดกังวล กับทุกเรื่องด้วยก็ได้นะคะ The Moon เนาะ ความหม่นหมอง ความเศร้า ความว้าวุ่นใจ วิตกกังวลนะคะ อาจจะกังวลถึงสถานการณ์ที่ยังมาไม่ถึงด้วย หรือว่าตอนนี้มีเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างที่รบกวนหัวใจคุณนะคะ บางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกผิดหวัง เสียใจ โดนทำร้ายหัวใจก็ได้นะคะ ต่อไปเรามาดูพลังงานของเขากันบ้างนะคะ พลังงานของคนที่เฝ้ารอการติดต่อจากคุณนั้นเขาจะเป็นใคร ขอพลังงานของคนที่เฝ้ารอการติดต่อจากคุณหน่อยนะคะ เขาจะเป็นใคร 10ถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก คิงถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ 8เหรียญ พลังงานของคนธาตุดิน มังกรพฤษภกัน 5ถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ แล้วก็7ไม้ พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุดิน คนธาตุไฟนะคะ น่าจะเป็นคนรักคนที่อยู่ในใจของคุณ มีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันนะคะ ตัวเขาอาจจะทำให้คุณผิดหวังเสียใจในตัวเขานะคะ ตัวเขาเองก็ก้มหน้าก้มตา รับผิด หรือว่าสำนึกผิดในสิ่งที่เขาทำไป ตอนนี้เขารู้ใจตัวเองแล้ว เขารู้แล้วว่าเขาทำผิดไป เขาทำร้ายหัวใจคุณนะคะ ตอนนี้ได้แต่ก้มหน้าก้มตา ขยันทำงานนะคะ สร้างฐานะเนาะ ยังคงรู้สึกดีกับคุณ อยากอยู่เคียงข้าง อยากดูแลคุณ แล้วก็ยังคงรักคุณอยู่ คุณยังคงเป็น10ถ้วยในใจเขานะคะ คนที่เขาอยู่ด้วยแล้วเขาสบายใจที่สุดนะคะ รู้สึกปลอดภัยที่อยู่กับคุณนะคะ เป็น comfort zone ของเขา เป็น safe zone ของเขานั่นเอง ต่อไปเรามาดูกันว่าทำไมเขาถึงรอคอยการติดต่อจากคุณนะคะ ทำไมเขาถึงรอคอยการติดต่อจากคุณ 9เหรียญ เขายังไม่มีใคร หัวใจเขามีแค่คุณนะคะ 2ไม้ เฝ้าคอยรอคอย รอคอยโอกาสที่2จากคุณไหมนะคะ ตั้งหน้าตั้งตารอคอยเนาะ อยากแก้ไขปัญหาอุปสรรคหรือว่าความไม่เข้าใจที่มีระหว่างกัน 5ไม้ อยากแก้ไขเรื่องราวที่ทะเลาะกันไม่เข้าใจกันก่อนหน้านี้ เด็กถือถ้วยนะคะ อยากมอบความรัก ความห่วงใย ความปรารถนาดี ความอบอุ่นอ่อนโยน อ่อนหวานโรแมนติกให้กับคุณเหมือนเดิมนะคะ พลังงานของเขาคิดถึงคุณมากๆนะคะ ก่อนหน้านี้อาจจะมีเรื่องราวที่ไม่เข้าใจกันทะเลาะกันหรือว่าเขาทำให้คุณผิดหวังในตัวเขาหรือเปล่า พลังงานของคุณเป็นคนที่มีความจริงจังกับชีวิตมากๆ เป็น perfectionist ด้วยนะคะ The Hermit เนาะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่ มีความเก่งมีความสามารถนะคะ สเปคหรือว่าบางสิ่งบางอย่างที่คุณวางแผนไว้ สเปคที่คุณตั้งไว้อาจจะสูงด้วยนะคะ เขาอาจจะทำให้คุณผิดหวังไหม สเปคในที่นี้อาจจะหมายถึงสิ่งที่คุณอยากให้เขาเป็นความรู้สึก หรือว่าการกระทำที่คุณคาดหวังอยากได้จากเขาก็ได้ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะทำได้ไม่เต็มที่ไม่ดีพอรักคุณอย่างไม่มากพอนะคะ หรือว่าพยายามไม่มากพอ หรืออาจจะหมายถึงเหตุการณ์สถานการณ์อื่นที่ทำร้ายหัวใจคุณ ทำให้คุณผิดหวังเสียใจนะคะ มองกันคนละมุม มีความไม่เข้าใจกันนะคะ ทะเลาะกันนั่นเองเนาะ ตอนนี้เขาพยายามปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นแล้วนะคะ ทำตัวเองให้ดีขึ้นทำตัวเองให้มีความมั่นคงมากขึ้น แต่ว่าหัวใจยังคงเว้นว่าง ไว้รอคอยสำหรับคุณนะคะ รอคอยการได้โอกาสจากคุณอีกสักครั้ง เขาจะทำให้ดีที่สุด เขาจะรักให้ดีที่สุด เขาจะกลับมาแก้ไขสิ่งที่ทะเลาะกัน สิ่งที่ไม่เข้าใจกัน แล้วก็กลับมาเป็นคนรักที่ดีของคุณนั่นเองนะคะ แล้วนี่ก็คือพลังงานของคนที่เฝ้ารอการติดต่อจากคุณนะคะ เป็นคนที่มีประเด็นกับคุณก่อนหน้านี้นั่นเองนะคะ